สุดชื่นมื่น วูดดี้ โอ๊ต จากงานลับสู่การจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการ บทพิสูจน์รักแท้ที่ไม่จำกัดเพศอย่างแท้จริง ของวูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาและโอ๊ต อัครพล จับจิตใจดล หลังจากที่เฝ้ารอมานานล่าสุด ได้จูงมือคู่ชีวิตเข้าพิธีจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการและถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีนายทะเบียนจากสำนักงานเขตปทุมวันดำเนินการจดทะเบียนสมรส ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตตู่อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่ทั้งคู่ได้ยืนหยัดเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ และร่วมผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมในไทยมาอย่างยาวนาน พร้อมร่วมเฉลิมฉลองหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นชาติแรกของอาเซียนที่มีกฎหมาย สมรสเท่าเทียมรองรับสิทธิเสรีภาพให้กับคนทุกเพศ โดยมีเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีให้เกียรติ เป็นประธานในงานพร้อมด้วยคณะทำงานจากหลายภาคส่วนที่ช่วยผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอาทินายชัชชาติสิทธิพันธ์ นายดนุพรปุณกัน นายเกิดโชคเกษมวงศ์จิต อัญชุมาพร วาดดาว มาร่วมงานอย่างคับคั่งท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนๆเหล่าเซเลบดาราชื่อดังณโรงแรมเดอะริทคานตัน กรุงเทพ วูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาและโอ๊ต อัครพลจับจิตใจกล่าวว่าวันนี้รู้สึกอิ่มใจมากคนที่เรารักก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ความรักได้กระจายตัวออกไปได้เป็นเราแบบ 100% มันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสภาพมันเป็นความสมบูรณ์แบบของการสร้างครอบครัวสมรสเท่าเทียมเราใช้เวลาเดินทางมา10 กว่าปีเรามาไกลมาก จากนี้ไปมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆตามกาลเวลาความเหมาะสมมนุษย์ทุกคนในประเทศไทยวันนี้มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่ทั้งโลกต้องมีคือการให้เกียรติยอมรับและเข้าใจ